พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเมืองไม่นิ่งครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่สิ่งที่จะต้องยืนยันก่อนที่จะเริ่มเล่า ใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น นั่นก็คือสารเบต้ากลูแคนสารเบต้ากลูแคนได้รับการยืนยันว่าดีที่สุดเท่าที่มนุษย์ค้นพบ จากการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด แล้วก็มหาวิทยาลัยอีกหลายแห่ง มีผลจากการวิจัยเป็นพันๆรายงาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข และนักวิจัยดีเด่นของประเทศไทย ออกมายืนยันเพราะนำเอาผลการวิจัยของมหาลัยต่างๆเนี่ยมาแปลเป็นเล่ม ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย ผมก็ไปซื้อมาอ่าน เล่มนี้ไปซื้อมาอ่าน ดีที่สุดในโลก คือสารเบต้ากลูแคน มันดียังไงครับ มันดียังไงก็คือมันสร้างภูมิต้านทานในร่างกาย เมื่อภูมิต้านทานเราดีเนี่ย โอกาสจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยากขึ้น และที่สำคัญมันมีเซลล์เพชฌฆาต ภาษาอังกฤษเขาเรียก killer cell เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยรับประทานเบต้ากลูแคนไปแล้ว มันจะลอยอยู่ในเส้นเลือด อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด เชื้อราไวรัสปรสิตปรสิต นี่คือผลการวิจัย ฉะนั้นผมก็ไปทดลองรับประทานมาแล้ว เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ไปอเมริกาแต่ละครั้งนี่ซื้อมาทีละสามขวดห้าขวด เอามากิน พอดูเฮ้ยมันดีนี่หว่า ก็เลยคิดทำธุรกิจอันนี้ โดยสั่งเบต้ากลูแคน สารเบต้ากลูแคนจากอเมริกาบ้าง จากเยอรมันบ้าง ซึ่งเป็นชนิดเข้มข้นและปลอดภัยสะอาดที่สุด มาตั้งชื่อให้ว่าเบต้าวัน ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเป็นผู้จัดจำหน่าย แล้วก็ไปให้โรงงานระดับ จี เอ็ม พี ที่เขาผลิตยาส่งออกต่างประเทศ เป็นผู้บรรจุเท่านั้นแหละครับ ขออนุญาตจากอย.อย.ก็ให้อนุญาตมา สิบเอ็ด ปีแล้วปีนี้กำลังขึ้นปีที่ สิบสอง และขออนุญาตให้โฆษณา ผมก็ไปขออนุญาตโฆษณา อย.ก็ให้อนุญาตโฆษณาได้ ตามข้อความที่ระบุว่าเบต้าวัน สารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว ใครที่ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดหรือว่าเงินน้อยก็ซื้อทีละสองคราวนี้ซื้อสองคราวหน้าซื้อสองคราวหน้าก็ได้แถมฟรีขวดหนึ่ง ยกเว้นท่านซื้อทีละขวดไม่มีโปรครับอ้าว บอกกล่าวเล่าสิบกันอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้ก็แล้วกัน ทีนี้วันนี้ วันศุกร์แล้ว วันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุญรวีพาดหัวว่ารัฐบาลเกียร์ว่าง ติดงานแก้แค้น คือทักษิณกลับมาผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้มาแก้ไขหาอะไรเลยมาแก้แค้นอย่างเดียว วันนี้พูดถึงเรื่องแก้แค้น ตั้งแต่เช้ามืดตีห้า ท่านก็ดูได้ทั้งวัน แชร์กันไปให้เต็ม แชร์กันไปให้ทุกบ้านทุกเมือง แล้วเดี๋ยวคืนนี้ รวมหัวทีวีดูข่าวพิเศษ ดูข่าวที่ท่านฟังแล้วท่านจะตกใจ เอางี้ก็แล้วกัน แต่เรื่องนี้น่าตกใจกว่า น่าตกใจกว่า โรงงานทยอยแม่งปิด เต็มไปหมดจนคนตกงาน บางแห่งเจ๊งไปเลยบางแห่งไม่เจ๊งก็เอา เอ ไอ เอาหุ่นยนต์เข้ามาทำงาน ก็ทำให้พี่น้องคนไทยนี่ตกงาน เพราะเขาเอาหุ่นยนต์มาใช้ นะ ไอ้บางรายก็หนี ไปตั้งโรงงานที่เวียดนาม เพราะวันที่หนึ่งนี้แล้วครับวันนี้ที่สิบแปดเหลือเวลาอีก สิบสอง สิบสาม วัน ที่สหรัฐอเมริกาได้กำหนดภาษีนำเข้าภาษีศุลกากร ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เวียดนามมันเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ไอ้กันมันเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กูก็ย้ายไปอยู่เวียดนามไม่ดีเหรอ ในขณะที่เมืองไทยลมโรงงานทั้งหลายล้มละลายแล้วล้มละลายอีก ล้มละลาย แล้วใครจะเข้ามาอยู่อ่ะ ยิ่งนายกปากร้าย ถูกประชาชนตั้งข้อหาขายชงขายชาติอะไรก็ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่ นักท่องเที่ยวก็หายไปกันเต็มไปหมด ผมดูรายงานข่าววันนี้ บอกตรงๆว่ามันขำไม่ออกเลย ข่าวร้าย ทำให้พัทยาก็ดีภูเก็ตก็ดีเงียบสนิท เงียบสนิทโรงแรมดิ้นหนีตาย และก็แข่งราคาไล่ถล่มกันเองครับ นี่เจอกันที่ภูเก็ตคนมันเยอะแยะไปหมดที่มาจากต่างชาติตอนนี้ไม่มาแล้วครับ เพราะวันนี้เจอวิกฤต นะไหนจะจากสงครามอิสราเอลที่มียืดยาวกันมา จากการ ที่มีการขู่วางระเบิด และ มีข่าวที่เสี่ยงจะเกิดสึนามิที่ภูเก็ตทำให้นักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศเนี่ย แห่ยกเลิก จองห้องพัก ในช่วง low season คือช่วง การท่องเที่ยวที่ที่มันลดต่ำลงที่ไม่คึกคัก ทำให้ ฤดู low season ยอดดิ่งเหวกว่าปกติในรอบสิบปีนะ ในรอบสิบปี พวกโรงแรมทั้งหลายก็ดิ้นตายครับโรงแรมสี่ดาวนี่โอ้โหเจ๊งเลย นะกลุ่มสามดาว นะบางโรงแรมก็ให้พนักงานเนี่ย leave without pay คือหยุดงานแบบไม่รับเงินเดือนกันแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องที่คุยกันในหมู่ ของนักลงทุนทั้งหลาย ที่มีร้านอาหารที่มีโรงแรมที่มีธุรกิจท่องเที่ยว และข่าวจากสื่อสารก็ได้รายงานเรื่องนี้ว่าโรงแรมขนาดใหญ่ในภูเก็ตเนี่ย ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมหลายแห่งในภูเก็ต ประสบปัญหาหนักครับหนักมากๆซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเป็นสิบปีสิบปี เป็นหลายสิบปี เพราะ การ เข้าพักของ นักท่องเที่ยวเนี่ย ที่จองมา ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ถูกทยอยยกเลิกครับ ยกเลิกไม่มาแล้วภูเก็ต โรงแรมบางแห่งเนี่ยยอดจองเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับยอดจองห้องพัก ของภูเก็ตย้อนหลังไปสิบปีที่แล้ว เอาช่วงที่เกิดเกิดโควิดนั่นแหละ ก็ยังดีกว่านะ สถานการณ์การจองห้องพักในภูเก็ตมันไม่เคยตกต่ำขนาดนี้ครับพี่น้องทั้งหลาย เพราะอะไรเพราะ สาเหตุมาจากเอา้า สงครามอิสราเอลอิหร่านก็มีส่วน ยอดนักท่องเที่ยวหายไปส่วนหนึ่งเหมือนกัน ตามมาด้วยการ ที่มีข่าวว่าวางระเบิด ที่ฝั่งอันดามันในหลายจังหวัด ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยยกเลิกจองห้องพักไป ล่าสุดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นก็คือคลื่นยักษ์สึนามิ ที่ทำให้ยอดจองห้องพักลดลงไปอีก ฉะนั้นตอนนี้โรงแรมในภูเก็ต มันก็เกิดแข่งขันกันที่เขาเรียกว่าสงครามลดราคา ตั้งแต่เดือนพฤษภาไปต้นมา จนถึงวันนี้โรงแรมระดับห้าดาว ทำราคา ลงมาไล่บี้โรงแรมระดับสี่ดาวระดับสามดาว ลงมาไต่ราคาต่ำลงมาต่ำลงมาเรื่อยๆ ไอ้โรงแรมสามดาวราคาปกติ คืนหนึ่งประมาณ สองพัน บาท ตอนนี้โรงแรมสี่ดาวลดราคาลงมาเหลือ สองพัน บาท ทำให้โรงแรมสามดาวต้องปรับราคาหนีตาย ลงมาเหลือแค่คืนละ หนึ่งพัน บาท ทำให้โรงแรมสามดาวด้วยกันที่เคยขายห้องอยู่ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อยู่ไม่ได้ ต้องลดราคาลงมาเรื่อยๆฉะนั้นสาเหตุหลักหลายโรงแรมต้องปรับราคาลดลงมาครับพี่น้องทั้งหลาย เพราะอะไรเพราะไม่มีลูกค้าไง ไม่มีลูกค้า ก็จำเป็นต้องปรับราคา ไหนจะต้องมาเจอจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเงินเดือนพนักงานล่าสุด เมื่อเดือนที่แล้ว มีหลายโรงแรมเริ่มให้พนักงานหยุดแบบไม่รับเงินเดือนกันแล้ว ไม่ไล่ออกแต่ให้หยุด นะแล้วไม่ต้องรับเงินเดือนอย่ารับเลยไม่มีเงินจ่ายว่างั้นเถอะ นักท่องเที่ยวจีนก็หายไป หายไปเยอะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเขาไม่กล้ามาเขากลัวถูกลักพาตัวไปขายเพื่อตัดอวัยวะ ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลควรจะเร่งแก้ข่าวเพื่อแก้ไขภาพลักษณ์ของประเทศไทย แต่เอาเข้าจริงภาครัฐก็ไม่ได้ทำหาอะไรเลย ไม่ได้ทำหาอะไรเลยผมต้องพูดตรงๆอย่างนี้ ทำให้ไม่สามารถจะ แก้ภาพจำของคนจีนได้ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนัง ที่ไปฉายในเมืองจีนโนโมเบตก็เหมือนกันทำให้คนกลัว ทำให้คนกลัวคลื่นยักษ์สึนามิทำให้คนกลัว ขู่วางระเบิดทำให้คนกลัวแต่รัฐบาลไม่เคยแก้ไขข่าวลือพวกนี้เลย นะต่างชาติที่จองเข้ามาก็ยกเลิกหมด ส่วนนักท่องเที่ยวที่เหลืออยู่อย่างเช่นคนอินเดียก็ดีก็ รายจ่ายต่อหัวต่อต่อต่อคนเนี่ยก็ต่ำ เขาไม่ค่อยมีเงิน สถานการณ์การเมืองไทยเวลานี้ไร้เสถียรภาพครับ ต้องพูดคำว่าไร้เสถียรภาพ ไร้เสถียรภาพอย่างไร นะ ปรับคณะรัฐมนตรี เอาพรรคภูมิใจไทยออกไป โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย รักษาการนายกอย่างบิ๊กอ้วนหรือภูมิธรรม ออกมาอาละวาดฟาดงวงฟาดงา นัดประชุมผู้ว่าราชการจังหวัด ใครไม่มาย้ายทันที นะคนไหนไม่ใช่พวกกูเป็นฝั่งสีน้ำเงินพรรคสีน้ำเงินย้ายทันที นะตามบี้ครับ ยังดุเดือด นะ ยังดุเดือด มีข่าวว่ามีการเทงบลงพื้นที่ของพรรคภูมิใจไทยสูงถึงเจ็ดร้อยล้านบาท ก็ ภูมิธรรม สั่งให้มีการเกลี่ยงบ สี่หมื่น ล้าน โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ เทลงพื้นที่ภูมิใจไทยบางแห่งสูงถึงเจ็ดร้อยล้านบาทก็เอามาเกลี่ยใหม่ เอามาเกลี่ยใหม่ และข้าราชการทั้งหลายที่ดื้อ นะ ทำงานแบบเกียร์ว่างเหมือนรัฐบาลไม่ได้นะรัฐบาลเกียร์ว่างได้แต่รัฐบาล รัฐบาลไม่เป็นไร มาเดี๋ยวก็ไป นะเพราะเขาไม่กลัวคนด่าแล้วเวลานี้เพราะมันด่ากันจนไม่มีอะไรจะด่าแล้ว ทีนี้ ผมพาดหัวว่ารัฐบาลเกียร์ว่าง เพราะติดงานแก้แค้นหรือเปล่า ติดงานแก้แค้นหรือเปล่า ตามข่าววันนี้ครับ นายภูมิธรรมรองนายก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรักษาการนายกเนี่ย ได้พูดถึงเรื่องการใช้งบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ของงบท้องถิ่น ในวงเงิน สี่หมื่น ล้านบาท บอกว่าอย่างนี้ ประเด็นที่คนดำเนินการแก้ไขปัญหา ในกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นเพราะผ่านมา สองสาม ปีเนี่ย มีการปรับปรุงงบประมาณท้องถิ่นอย่างมีการกระจุกตัว กระตุกจะกระจุกตัวอยู่ในจังหวัด ที่มีสสที่มีอิทธิพลที่เป็นรัฐมนตรีสสจังหวัดไหนเป็นรัฐมนตรีก็ไปกระจุกตัวอย่างเช่นไปกระจุกตัวอยู่สุโขทัยเพราะมีสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรี กระจุกตัวอยู่บุรีรัมย์เพราะบุรีรัมย์เป็นบ้านครูใหญ่ นะ หัวหน้าพรรครัฐมนตรีมหาดไทยก็ไปลงแถวบุรีรัมย์ไปลงใกล้เคียงหรือไปลงจังหวัด ที่ พรรคนั้นมีสสอยู่ นี่มันเป็นอย่างนี้ ส่วนจังหวัดไหนที่ไม่มีสส เดือดร้อนอดอยากปากแห้งสะพานหักแล้วหักอีกถนนพังแล้วพังอีก รัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่งมาใหม่ นะบิ๊กอ้วนเนี่ย เขาก็ยอมรับว่าจริงๆนะบุรวี มีการร้องเรียนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาขอพบรัฐมนตรี และได้บอกว่าหลายเรื่องเช่นอบต.ก็ดีอบจ.ก็ดีเทศบาลก็ดี อะไรไม่เคยได้เลย บางทีขอมา หนึ่งล้านสองล้านสามล้าน แต่ได้ยินมาว่าแถวแถวพื้นที่บุรีรัมย์ก็ดีสุรินทร์ก็ดี ได้เพิ่มขึ้นจากที่เคยได้เป็นร้อยร้อยล้านบาท บางแห่งได้ถึงเจ็ดร้อยล้านบาทต้องดูว่าที่ตัดสินใจอย่างนั้นน่ะ ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานอะไร คือใครมาเป็นรัฐบาลก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้น สมัยทักษิณบอกใครลงคะแนนให้เพื่อไทย เอางบประมาณไป ภาคใต้ เพื่อไทยไม่ได้สสเลยไม่ต้องเอางบประมาณไป ให้ก็ให้น้อย จนทำให้ในชวนหลีกภัยออกมาบ่นด้วย ความน้อยอกน้อยใจในวาสนาอย่างไงล่ะ ฉะนั้นการประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้วงแตก ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย มากมายจริงๆเรื่องงบ ที่รุมกันแทะไง รุมกันแทะเหมือนหมาแทะกระดูก นี่ต้องพูดกันตรงๆอย่างนี้ ความยุติธรรมไม่มี พรรคไหนมีสสจังหวัดนั้นเอางบไปมากน้อยแล้วแต่ชื่อเสียงของสส ถ้าสสเป็นรัฐมนตรีเอางบมากหน่อย แต่ในภาคใต้ มันเป็นลูกเมียน้อยหรือลูกเมียหลวงก็ไม่รู้ งบแทบจะไม่ได้เลย เพราะ พรรครัฐบาลที่เป็นแกนนำคือพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้สสเลยแม้แต่คนเดียว แล้วคราวหน้าเราจะให้สสเขาไหม ทำระยำอย่างนี้ไปให้ได้ไง ต้องอดทน ต้องอดทน รอคนรุ่นใหม่ครับ ถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำอย่างนี้ ผมยืนยันกับประชาชน เราต้องให้ความเป็นธรรม ผมเนี่ยเครียดมาก แถมด้วยหมั่นไส้ด้วย แต่พี่น้องประชาชนเนี่ย ก็ยัง ไม่มีโอกาสลงคะแนนให้กับพรรครวมใจไทยที่ผมเป็นหัวหน้าพรรค เหมือนกับลุงตู่อะ ออกมาถูกโจมตีมีเราไม่มีลุง ผลสุดท้ายพรรค ของคุณลุงอะแพ้ คุณลุงก็เลิกการเมือง แต่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าไปเป็นองคมนตรีแล้วลุงไม่กลับมาแล้ว เป็นใครใครก็น้อยใจเราตั้งใจที่จะทำอะไรหลายอย่างให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ แต่คนไปหลงไหลได้ปลื้มกับเงินหลงไหลได้ปลื้มกับหญ้า นะ คนเขาเปรียบว่ากินหญ้าไงแต่ผมไม่อยากจะเปรียบอย่างนั้นมันเหมือนกับไปดูถูกดูแคลนชาวบ้านว่าเป็นวัวเป็นควาย ผมไม่หรอกครับ ได้แต่วิงวอนท่าน ได้แต่พูดกับท่าน ให้เห็นกับความเป็นจริงให้เห็นกับระบอบประชาธิปไตย เพราะทุกวันนี้เนี่ยไอ้พรรคการเมืองที่คุณให้เขาเป็นรัฐบาลเนี่ย มันได้เงินจากไหนได้เงินจากกลุ่มทุนเข้ามาหาเสียงมาซื้อเสียงมาใช้เงิน เสร็จแล้วกลับไปเป็นรัฐบาลมันก็ต้องตอบแทนบุญคุณของไอ้กลุ่มทุนพวกนี้ คุณไม่เห็นเหรอนี่มันคือวงจรอุบาทมันเวียนไป นะถึงเวลาเลือกตั้งเอาแบมือขอเงินเอาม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 าช่วยกันจะได้เสียงข้างมากไปเป็นรัฐบาล พอเป็นรัฐบาลเสร็จ กลุ่มทุนที่มันให้เงินมาเอ้าผมขอถนนน่ะผมขอสะพานผมขอ ตึกตตงอ่ะที่พังอ่ะเนี่ยผมขอไปแล้วอ่ะ เอาปูนซีเมนต์ ไม่ได้มาตรฐานมาสร้างก็พังกันชิบหายวายป่วงหมด เราไม่เข็ดบ้างหรือ ผมถามว่าเราไม่เข็ดบ้างหรือ แล้วมาวันนี้นายกรัฐมนตรี ถูกศาลรัฐธรรมนูญห้ามปฏิบัติหน้าที่ มันก็เลยเป็นรัฐบาลเกียร์ว่างกันไปใหญ่ไง เป็นรัฐบาลเกียร์ว่างกันไปใหญ่ นะ ถามว่าแล้วเกียร์ว่างอย่างนี้คุณทำอะไรกันบ้าง ก็ติดงานแก้แค้นไง ต้องแก้แค้นให้จบก่อนถึงจะทำงาน แล้วพี่น้องจะทำไงถึงเวลาฤดูทำนาทำนาตอนนี้จะเอาเงินที่ไหนไปกู้ธกสก็ไม่มีตังค์ นะเพราะเอาเงินของเขาที่จะไปใช้หนี้ธกสค่าค่าดอกบงดอกเบี้ย ตามงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา หนึ่งสี่สี่ เอามาใส่งบกลาง แล้วแจกคนละหมื่นละหมื่นละหมื่นเหลือนอกนั้นเอาไปเที่ยวต่างประเทศอ้างว่าไปดูงานต่างประเทศ มันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้วรอวันจังหวะที่ศาลรัฐธรรมนูญจะลงดาบพวกคุณ ไม่นานหรอกครับ ไม่เกินเดือนสิงหา ไม่เกินเดือนหน้าทุกอย่างจะปรากฏ ให้พี่น้องประชาเห็น ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นถึงพฤติกรรมของนักการเมืองชั่วๆพวกนี้ ตามดูให้ดีก็แล้วกัน ผมมั่นใจว่าจะปรากฏให้เห็นไม่ว่าจะเป็นคดีที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าคดีที่ไม่ติดคุกสักวัน ไม่ว่าเรื่องของการเลี้ยงดูสสให้เงินคนละแสนละแสนต่อเดือน ซึ่งกกตได้เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว นะไม่ว่าจะเรื่องไปแจก ถุงยางชีพแล้วติดชื่อตัวเอง อยู่บนถุงยางชีพเพราะทั้งๆที่ไม่ใช่เงินคุณมันเงินจากภาษีอากรของประชาชนทั้งนั้น แม้กระทั่งกินข้าวกลางวัน แม้กระทั่งเลี้ยงดูปูเสื่อกันอย่างเต็มที่เป็นเงินจากภาษีอากรประชาชนทั้งนั้น คุณช่างไม่อับอายอะไรเลยเว้ยเฮ้ย เป็นนักการเมืองแล้วคุณไม่อับอายอะไรเลย ไม่มียางอาย แล้วเรายังจะเลือกพวกนี้เรายังสนับสนุนพวกนี้อยู่หรือ ไปคิดกันดูผมไม่ได้ว่าใครไม่ระบุพรรคไหนแต่ มันเป็นเรื่องที่ผมกระตุ้นให้พี่น้องประชาชน ได้รู้ ได้รู้ได้รับผิดชอบในการกระทำของประชาชนเหมือนกัน มันต้องโทษประชาชนด้วยเหมือนกันเพราะคุณเลือกกันไปเองนี่ ฉะนั้นบ้านเมืองจะดีจะชั่วอยู่ที่นักการเมืองกับประชาชน ถ้าประชาชนใจแข็งประชาชน เห็นกับประโยชน์ของประเทศชาติและผมมั่นใจว่าทุกคนรู้พฤติกรรมของพรรคการเมืองพวกนี้รู้ถึงพฤติกรรมของหัวหน้าพรรคการเมืองพวกนี้ รู้ดี ว่าพรรคการเมืองพวกนี้มันได้เงินมายังไง นะค้าผงค้าเฮโรอีนค้ายาเสพติดมายังไง หรือว่าทำชั่วมันยังไงคดโกงมันยังไงทุจริตคอร์รัปชันมายังไงท่านน่ะรู้หมด ท่านน่ะรู้หมดแต่ยังไปรับเงินเขาแล้วก็ไปลงคะแนนให้เขามันถึงเป็นอย่างนี้ยังไง เดือดร้อนกันทุกยอมย่าข้าวของขายไม่ได้ ไม่มีเงินในตลาดเลยเวลานี้ กลุ่ม ไอ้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 สแกมเมอร์เอาไปหมด คอลเซ็นเตอร์เอาไปหมด ไปซุกอยู่ มันฝากฝากธนาคารไม่ได้นี่ มันซุกอยู่ออกไปเขมรบ้างออกไปชเวโกโกออกไปเมียนมาออกไปลาวบ้าง จนทำให้ จนทำให้เงินสดในประเทศไทยไม่มี แม่ค้าเขาก็เดือดร้อนขายของไม่ได้ เงินเก็บไว้ก็มาเป็นค่าเช่าหมด คนซื้อของก็เดินมองตาปริบๆไม่มีเงินจะซื้อของ นี่คือสภาพของประเทศไทยณวันนี้ครับณวันนี้ผมถึงบอกว่า รัฐบาลมันไม่แก้หาอะไรเลย บุญรวีจึงพาดหัวว่ารัฐบาลเกียร์ว่าง ตอนนี้ติดงานแก้แค้นกันครับ เอาตามดูกันเรื่องของการเมืองที่ทำกันอย่างอุบาทชาติชั่ว สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย และสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ อย่างเช่นเชื้อไวรัส เชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับ นี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้นโปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบ สิบ ปี ซื้อ สี่ ขวดแถมฟรี หนึ่ง ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับ สนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์